วันนี้เพจ เจ เค ถักเชือกจะมาบอกวิธีและเทคนิคการพันห่วงแบบสามสีนะครับ สีที่เราใช้คือเป็นสีดำ สีแดงและสีน้ำเงินนะครับ ตัดตัดยาวประมาณสัก สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ สิบเอ็ด เซนติเมตรไม่ต้องนะ แล้วก็ห่วงใช้เป็นเบอร์เก้าอย่างหนานะครับ ห่วงสแตนเลสอย่างดี ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมครับ ของเราเป็นสแตนเลสแท้ วิธีนะครับ จะคล้ายๆกับการพันห่วงแบบหนึ่งสี สองสีนะครับ วิธีสามสีก็คือการทำแบบคู่คือสอดจาก ล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็พับ เราเราก็จัดสีตามที่เราต้องการว่าเราจะเอาสีไหนสีแรก อันนี้ผมใช้เป็น สีดำ สีแรกนะครับ แล้วก็ สีแดง เป็นสีสอง แล้วก็สีดำเป็นสีสามนะครับ สีน้ำเงินสีแรก นี่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ พยายามอย่าให้มันพันกันนะครับ เส้นแรกคือจะเป็นเส้นสีน้ำเงิน เส้นสองเป็นสีแดง แล้วก็เส้นสาม เส้นสามเป็นสีดำนะครับ เวลาพับก็พับ ให้มันตรงๆครับ ค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ สอดจาก จากบนลงล่างนะครับ นี่ครับจะเป็นนี้ ให้เรียงสังเกตสีครับ สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ แล้วก็สีดำ สังเกตสีมันได้ดี ครับ พันรอบสามนะครับ สามรอบแล้วค่อยรูดนะครับ ถ้าเราพันเละมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะ เราต้องสังเกตสีว่าสีไหนสีแรก สีน้ำเงิน สีแรก สีแดง สีสอง แล้วก็ เส้นสามจะเป็นสีดำ พอได้สักสามรอบเราก็รูดเพื่อความแน่นนะครับ เพราะถ้านั้นเดี๋ยวมันจะคลายตัว พอมันคลายตัวแล้ว เวลาลูกค้าเอาไปใส่ มันจะขาดง่ายครับ มันจะเห็นช่องเห็นสแตนเลส มันจะไม่ค่อยสวย ทำสังจัดสีไปด้วยนะครับ สีอะไรสีแรก สีน้ำเงินสีแรกนะครับ แล้วก็ สีแดงสีสอง สี ดำสีสามนะครับ น้ำเงินสีแรกเราเนี่ย ถ้าเราผิดเนี่ย เราต้องสังเกตนะครับ สามสีมันจะยากกว่าสองสีนิดหน่อย แค่ต้องจำสีที่เราขึ้นให้ได้ครับ ก็สอดจากบนลงล่างครับ หลุด นี่มันอยู่ที่เราจัด ถ้าเราจัด ระวังเชือก เทคนิคคือระวัง เชือกมันชอบคลายตัวใหญ่นะครับ หรือมันจะทับซ้อนกันมันจะใหญ่ ก็ต้องสังเกตจัดให้มันดีๆครับ จัดให้มันสวยๆหน่อย นี่ต้องอยู่ที่การฝึกฝนครับ จากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ลูด อยู่ที่เราจะจัดห่วงว่ามันห่วงจะ เอาห่างกันเท่าไหร่นะครับ บางครั้งจะมีซ้อนกันบ้าง อยู่ที่ใจเย็นๆครับ ยังไงฝากติดตามเพจ เจ เค ถักเชือกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคที่ เพจ เจ เค ถักเชือกเป็นที่ใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ก็เอาให้มันชิดเลยนะครับ ให้มันชิด ชิดตรงห่วงเลย ต้องเราก็ต้องสังเกตดีๆ อย่าให้มันทับซ้อนกันนะครับ ฉะนั้นมันจะบวมใหญ่จะไม่เท่ากัน พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาจาก ด้านหน้า หน้าประกบกัน จะเป็นประมาณนี้ครับ ขึ้นมาดำหน่อย แล้วก็หมุนเกลียวนะครับ หมุน เทคนิคของเราคือจะใช้การหมุนเอา แล้วก็เล็บจิกหน่อยนะครับ นะครับ สามสีจะเป็น สีน้ำเงินดำ แล้วก็แดงนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ใช้ กาวฝาสีชมพูนะครับ ตาช้างสีชมพูนะครับ แตะ อย่าเพิ่งรีบวางนะครับ เอานิ้วกดไว้ก่อน ดูสังเกต เอานิ้วกดไว้ก่อน ไม่ต้องรีบครับ แล้วก็ทุกครั้งเวลาเราใช้กาวตาช้างให้เอาเช็ดชู่เช็ดตรงหัวนะครับ ถ้านั้นเดี๋ยวมันจะไปติด ตรงฝาแล้วมันจะแกะออกยากครับ แล้วมันจะทำให้กาวระเหยไว เสร็จแล้วเราก็หาที่วางนะครับ จะวางบนไม้วางนี้ถ้ามันติดเล็บก็ไม่เป็นไรนิดหน่อย เนี่ยครับ แบบสามห่วงนะครับ ยังไงพอกาวแห้งแล้วก็ตัดตรงข้อออกนะครับ แล้วก็ใช้ครีม บีบ นี่นะครับ เอาใช้ครีม กาวแห้งแล้วก็ใช้ครีมบีบแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ ยังไงฝากติดตาม เพจ เจ เค ถักเชือกด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ